สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาววันศุกร์ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างชาววันศุกร์สบายดีไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาดูดวงความรักกันเนาะ โดยแบ่งเป็นสอง part part คนโสดกับคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม part คนโสดกันก่อน ขอไพ่สิบใบให้กับคนโสดชาววันศุกร์ด้วยค่ะ ชาววันศุกร์เหมือนช่วงนี้คนโสดมีคนเข้ามาเยอะนะ แต่คุณ <coughs> ช่วงนี้คุณยังไม่ได้สนใจใคร เพราะยังไม่มีใครถูกใจคุณนะ เก้าถ้วย แปดเหรียญช่วงนี้คุณกำลังทำงานนะ เก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัว เหมือนคุณบางท่านนะ สามเหรียญเหมือนคุณมีเกณฑ์ที่จะสร้างบ้าน หรือปลูกบ้านนะ คุณกำลังเก็บเงินเพื่อสิ่งนั้น ช่วงนี้คุณมุ่งมานะสร้างตัวนะ หนึ่งไม้เท้า ใครเข้ามานะ คุณก็ไม่ค่อยสนใจอะนะ เน้นเก็บเงินเก็บทองมากกว่านะ คิงเหรียญนะ คุณมองว่าโอกาสชีวิตในตอนนี้ ด้านการงานการเงินอะมันกำลังเข้ามานะ <coughs> เพราะงั้นคุณควรคว้าโอกาสนี้ไว้ก่อนดีกว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าหากคุณเลือกความรักนะขณะนี้ ถ้าเกิดมันเป็นรักที่ไม่ดี คุณต้องมานั่งเครียดกับสิ่งที่มันไม่ควรจะเครียดนะ ทำให้การงานต้องเสีย คุณก็เลยเลือกที่จะตัดด้านความรักออกนะ โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่า คนรอบข้างคิดอย่างไรกับคุณนะ ขอไพ่ห้าใบค่ะ เขามองว่าคุณนะ <coughs> ค่อนข้างที่จะ เคร่งเครียดและซีเรียสเรื่องเก็บเงินเก็บทอง <coughs> ขออภัยค่ะ แม่หมอไม่ค่อยสบายนะ คุณกำลังเคร่งเครียดและซีเรียสกับเรื่องเก็บเงินเก็บทองนะ แต่ว่า คุณก็ เหมือนแบบ เป็นคนธรรมะธรรมโมด้วยแล้วก็แบบ ไปทำบุญให้ทานค่อนข้างบ่อยนะหกเหรียญนะ เนี่ยเข้าวัดฟังธรรมอะไรเงี้ย เพราะงั้นก็เลยมองว่า คนรอบข้างคุณมองว่าคุณยังไม่พร้อมกับความรักนะ <coughs> โอเค เอ่อขอ <coughs> ไพ่ห้าใบกับชาววันศุกร์มาดูกันดีกว่าว่า ในเร็วๆนี้นะจะมีคนถูกใจเข้ามาไหม คุณยังไม่ลืมความรักครั้งเก่าเลย <coughs> นะห้าถ้วยนะเหมือนคุณยัง มีอดีตที่ฝังใจอยู่นะ และณขณะนี้คุณมุ่งเน้นความสำเร็จนะ สี่ไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าคุณมุ่งเน้นความสำเร็จไปที่หน้าที่การงานเก้าไม้เท้านะ จริงๆคุณเป็นคนคิดมากนะถ้าเรื่องความรักคุณจะค่อนข้างเซนซิทีฟ เหมือนในอดีตคุณเคยเจอ ความเจ็บปวดนะการเลิกลาอย่างแสนสาหัสมา มันเลยทำให้คุณ เมื่อ พบความรักครั้งใหม่แล้วมันเลยทำให้คุณ ไม่ ไม่กล้าเปิดใจนะ <coughs> ช่วงนี้ก็เลยยังไม่มีใครเข้ายังไม่มีใครเข้ามาที่ถูกใจคนจริงๆนะ โอเค เอาล่ะและชีวิตช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะ ขอไพ่ห้าใบค่ะ ให้บอกว่าคุณยังเจ็บปวดกับความรักในครั้งอดีตนะสิบดาบ <coughs> แล้วก็มุ่งเน้นไปที่งานเงินนะช่วงนี้คุณก็ยังโสดไปก่อนนะ ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีใครที่ถูกใจเข้ามานะสำหรับคนโสด ใครเข้ามาก็คือตัดหมดอะคุณเลือกที่จะเลือกเป็น หน้าที่การงานแก้วแหวนเงินทองแทนนะ เนี่ยเจ็ดถ้วย แทนที่จะเลือกความรักนะ โอเค <coughs> จบลงไปแล้วสำหรับคนโสดเดี๋ยวต่อไปเป็นของคนมีคู่นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวต่อไปเป็นของคนมีคู่เนาะ ขอไพ่สิบใบให้กับคนมีคู่ชาววันศุกร์เลยค่ะ ดูจากหน้าไพ่นะ ก็คือแบบ เหมือนคุณน่ะเจ็บปวดกับอะไรบางอย่างนะ สิบดาบ ดูจากหน้าไพ่แล้วเหมือน คือต่างฝ่ายทั้งคุณและเขาต่างทำงานงานหนัก และคาดหวังว่า เงินที่ได้จากการทำงานหนัก จะเป็นเงินเก็บ <coughs> แล้วก็เงินที่สามารถเอาไปลงทุนให้ มีดอกผลงอกเงยมาได้ คุณพยายามเก็บเงินอย่างหนักนะ แต่สุดท้ายเหมือนมีคนนอกอ่ะ เขามาขอยืมเงินหรือมาหลอกเงินก้อนนี้ไป <coughs> แต่ด้วยความที่ คุณมีคู่ที่ดีนะ เขาคอย support คุณ เขาก็แบบประมาณว่าแบบเออไม่เป็นไรคนเรามันผิดพลาดกันได้เนาะ แต่ว่าอย่าให้โดนหลอกซ้ำซากก็แล้วกัน อารมณ์ประมาณนั้น คือเหมือนเพิ่งโดนหลอกเงินไป แต่คู่ของคุณเขาไม่ได้ว่าอะไรคุณนะ <coughs> เขาก็พร้อมจะ support คุณ เพียงแต่คุณข้อแรกคุณก็เกรงใจ แต่ว่าด้วยความที่เป็นคู่กันนะเนาะ ก็ อภัยให้กันแล้วก็ support ซึ่งกันและกันคือคุณมีคู่ดีนะดูจากหน้าไพ่ แต่ให้ระวังเรื่องการหลอกลวงนะจากบุคคลภายนอกเพื่อจะเอามาเอาเงิน ก้อนที่คุณเก็บไว้เพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวกับครอบครัวของคุณและกับคู่ของคุณออกไปนะ <coughs> โอเค เอาล่ะเรามาดูกันดีกว่าว่า คุณควรทำอย่างไร นะ ขอไพ่ห้าใบค่ะ ให้บอกว่า อะไรที่เสียไปแล้วก็ให้มันแล้วกันไป นะก็คือต้องปล่อยวางอะเพราะดูทรง ไม่มีทางได้กลับคืนมาแม้คุณจะคาดหวังว่าจะได้กลับคืนมานะ คุณก็ต้องทำงานอย่างหนักและเก็บเงินใหม่ไพ่บอกว่างั้นนะ แล้วก็ตัด คนที่จะพยายามเข้ามาดูดเงินใหม่ อีกไปให้หมดซึ่งคุณก็พยายามทำอย่างนั้นอยู่แล้วก็พยายามตั้งต้นใหม่อยู่นะ โอเค แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณเนาะคู่คุณ ขอไพ่ห้าใบค่ะ ดูจากหน้าไพ่นะ คือเขามองว่า <coughs> คนเรามันผิดพลาดกันได้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ต่อให้คือเขามองดูว่าคุณอะกังวลแล้วก็พยายามทำงานอย่างหนักเพื่อเก็บเงินก้อนใหม่ แล้วเขาก็มองว่า เงินที่เสียไปแล้วอะ มันเป็นเงินส่วนของคุณนะ เงินกองกลางอะมันไม่ได้เสียไป มันก็ยังอยู่นะ <coughs> แต่ว่าอีกไม่นานนะ คุณก็จะทำงานเก็บเงินกลับมาได้ขึ้นมาใหม่ ไม่ต้องกังวลนะ ดูจากหน้าไพ่แล้วก็คือ หลังจากคุณทำงานอย่างหนัก คุณก็จะเก็บเงิน มาได้เยอะขึ้นนะ แล้วก็จะจำเหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนนะ <coughs> ซึ่งคู่ของคุณอ่ะ เขามองว่า ทุกอย่างมันผิดพลาดกันได้นะ เขาไม่ได้โกรธคุณเลยนะ ดูจากหน้าไพ่นะ คุณมีคู่ดีนะ เอาจริงๆ โอเค เอาละ แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่านอกจากปัญหานี้จะมีปัญหาอื่นเข้ามาอีกไหม ขออภัยค่ะ ดูไม่มีปัญหาอะไรใหญ่อีกแล้วนะ ส่วนมากจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ เพราะเขามองว่า คุณเป็นคนที่ เขารู้สึกภูมิใจว่ามีคุณอยู่ในชีวิตนะ แล้วคุณเป็นคนเก่ง นะ ถ้าใครมีลูกนี่ก็มีลูกดีนะ เป็นอภิชาตบุตรนะ โดยรวมคือไม่แทบไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ ในการใช้ชีวิตคู่ โอเค เอาล่ะจบลงไปแล้วเนาะสำหรับคำทำนายของคนมีคู่ ประจำ ของชาววันศุกร์นะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กด subscribe ไลค์ คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเวลาลงคลิปจะได้ด่วนค่ะ คลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ